ใกล้จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลปีใหม่กันแล้วนะครับทุกคน และในวันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาส วันแห่งความสุขและความอบอุ่นของใครหลายๆคนเลยนะครับ SARU SPACE วันนี้จะมาแนะนำไอเทมรับปีใหม่ หากใครกำลังมองหา gadget ดีๆ น่าใช้งานบนโต๊ะ ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับ ใครที่กำลังเล็งว่าจะเปลี่ยนคีย์บอร์ดจากตัวที่ใช้งานอยู่ อัปเกรดเป็นตัวที่ดีขึ้นกับ SARU SPACE อยากจะแนะนำไอเทมเหล่านี้เลยนะครับ เพราะบอกเลยว่าคีย์บอร์ดจากทาง SARU SPACE เนี่ยเชื่อมต่อถึง 3 แบบ ทั้งเสียบสาย ไร้สายแล้วก็บลูทูธรวมไปถึงรองรับการเปลี่ยนสวิตช์ได้ทั้ง 3 pin และก็ 5 pin เลย แน่นอนเหมาะสำหรับสาย custom keyboard ชอบแต่งคีย์บอร์ดมากๆเลยนะครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยสำหรับสายคุมโทนสีดำ saru KX75 Black คือหนึ่งตัวเลือกที่จะมาอัปเกรดโต๊ะทำงานของเพื่อนๆให้มีความน่าใช้งานเพิ่มความ productive มากขึ้น คีย์บอร์ดแบบ Layout 75%ครับ มาพร้อมกับปุ่ม knob keycap มีการคุมโทนเป็นสีดำและก็เทาให้ความเรียบหรูมากๆ โหมดไฟเนี่ยก็ให้มาแบบจัดเต็มครับ มองไปกี่ทีกี่ทีก็รู้สึกอยากจะพิมพ์งานเลย ตัวสวิตช์เริ่มต้นที่ให้มาเนี่ยจะเป็นแบบ Gateron Yellow Pro Pre-lube จากโรงงาน ให้feeling การกดที่นุ่มละมุน แถมตัวคีย์บอร์ดมีการ mod เบื้องต้นมาให้แล้ว ฉะนั้นเรื่องการสัมผัสต่างๆ เนี่ย บอกเลยว่าแจ่มสุดๆ เหมาะกับคนเพิ่งเริ่มเข้าวงการ Mechanical Keyboard เลยนะครับ ตัวถัดมาเนี่ยใครเป็นสาย RGB เน้นแสงสีบนโต๊ะทำงานเนี่ย ก็ต้องเป็น saru KX75 Smoke ที่ keycap ของเขาเนี่ยเป็นแบบโปร่งใสแบบนี้เลยนะครับ สเปคคีย์บอร์ดคือเหมือนกับ saru KX75 ก่อนหน้านี้เลย แต่unit เนี้ยเมื่อเปิดไฟ RGB ไฟจะพุ่งออกมาจากคีย์บอร์ดแบบนี้เลยครับ บอกเลยว่าถ้าเป็นเกมเมอร์เนี่ย KX75 รุ่น Smoke จะมาเสริมทัพในเรื่องบรรยากาศการเล่นเกมของเพื่อนๆแบบจัดเต็มแน่นอน ต่อกันที่ตัวที่ 3 เลยนะครับ มายกระดับของคีย์บอร์ดกันบ้างสำหรับคนที่อยากได้คีย์บอร์ดที่มีจอเนี่ยก็ต้อง saru KX81 Color TFT ตัวนี้เลย คีย์บอร์ดแบบ Layout 75%ครับ รุ่นนี้เนี่ยมีจอ TFT Screen มาให้สำหรับคนที่อยากอัปโหลดภาพเคลื่อนไหวแล้วก็ไฟล์ GIF ต่างๆ ตัวคีย์บอร์ดจะมี 2 สีให้เลือกนะครับก็คือ Blue Navy คลุมโทนสีน้ำเงินฟ้า แล้วก็ White Powder ครับที่เป็นคลุมโทนสีน้ำเงินขาว บอกเลยว่าใครที่ชอบสีฟ้าและสีน้ำเงินนะครับผมคีย์บอร์ดรุ่นนี้เนี่ยคุมโทนเอาอยู่แน่นอน เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่มาเสริมบารมีที่โต๊ะของเพื่อนๆได้เลยครับโหมดไฟที่ให้มาก็จัดเต็มเช่นกันสำหรับคนที่ชอบแสงสี โดย KX81 Color TFT เนี่ยใช้สวิตช์เริ่มต้นเป็นแบบ TTC Red Switch มีการ pre-lube มาจากโรงงานแล้วนะครับ หรือหากใครอยากคุมธีมมินิมอลหน่อยเนี่ยอยากจะเน้นสีขาวเพิ่มมากขึ้น เน้นสีดำเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็ต้อง saru KX81 Unit JUPITER และก็ RETRO COLOR เลยนะครับ โดย Keycap เนี่ยจะมีการคุมโทนที่เน้นสีดำและสีขาวมากกว่าปกติ ถ้าเทียบกับรุ่น Color TFT เหมาะสำหรับคนที่คุมธีมเรียบหรูและสบายตาบนโต๊ะมากๆเลย KX81 Unit นี้เนี่ยใช้สวิตช์เริ่มต้นที่ต่างไปจาก KX81 Color TFT นะครับ โดยใช้สวิตช์ของ SARU SPACE เอง มีเลือก 2 แบบคือ Lunar Yellow แบบ Linear และ Galaxy Pink แบบ Tactile นั่นเองครับ ซึ่งจะ pre-lube มาจากโรงงานแล้วทั้งหมดเลย และยังไม่พอกับคนที่ชอบคีย์บอร์ดแบบมีจอนะครับสำหรับรุ่นนี้คือ saru KX76 Neptune ครับ คีย์บอร์ด Layout 75%ที่มีจอและมี knob มาให้ในตัวเดียวเลย เรียกได้ว่าเท่สุดๆ และตัวเคสของคีย์บอร์ดเนี่ยจะมีความโปร่งแสงทำให้ไฟ RGB ที่จัดเต็มอยู่แล้วเนี่ยโดดเด่นขึ้นไปอีกเมื่ออยู่บนคีย์บอร์ดรุ่นนี้นะครับ ซึ่งเขามีเลือกถึง 2 สีเลยก็คือขาวและดำครับ ธีมของ keycap เนี่ยมีความลงตัวมากๆ ไม่มีสีที่ฉูดฉาดเกินไป แถมยังคงความมินิมอลไว้ในตัวอีกด้วย สวิตช์เริ่มต้นก็ใช้ของ SARU Space เหมือนกันนะครับ ก็คือ Lunar Yellow และก็ Galaxy Pink นั่นเอง โดย feeling การพิมพ์บอกเลยว่าสนุกและเร้าใจเพื่อนๆแน่นอน พลาดไม่ได้เลยสำหรับสายมินิมอลที่ยังคงรักในแสงสีของไฟ RGB ครับสำหรับรุ่น KX76 Neptune ถ้าหากใครมีคีย์บอร์ดคู่ใจอยู่แล้วแต่อยากได้คีย์แคปใหม่เนี่ยทาง SARU Space เองก็มีคีย์แคปให้เพื่อนๆได้ลองจับจองกันนะครับ กับ saru KCX1 Mercury Keycap โดย Keycap จะมี 2 แบบให้เลือกก็คือ Redstone และก็ Bluestone นะครับเป็นธีมแดงและก็ธีมน้ำเงิน ซึ่งสามารถใส่ได้กับทุก layout เลยนะครับเพราะมีปุ่มมาให้แบบครบๆเลยแถมตัว keycap นี่จะมีแสงลอดออกมาผ่านใต้ keycap แบบนี้ด้วย เมื่อใส่เปิดใช้งานกับไฟ RGB นะครับ และยังไม่พอครับ ใครอยากเปลี่ยนสวิตช์เปลี่ยนสัมผัสให้กับคีย์บอร์ดที่มีอยู่แล้ว ก็สามารถซื้อสวิตช์จากทาง SARU Space ไปได้ด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะมีขายแยกเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็น Lunar Yellow Galaxy Pink หรือแม้แต่ Orange มาที่มาใหม่เลยนะครับ แน่นอนว่าสัมผัสที่ได้เนี่ยละมุนใจอย่างแน่นอนเลย สายคอเคเบิลสำหรับเชื่อมต่อคีย์บอร์ดเนี่ยทาง saru เองก็มีให้อัปเกรดนะครับผมหากใครที่สนใจ และนอกจากเรื่องของคีย์บอร์ดแล้วนะครับผม SARU Space เองก็ยังมีเมาส์น้ำหนักเบาสไตล์มินิมอลเซนเซอร์ระดับท็อปให้เพื่อนๆได้อัปเกรดประสบการณ์การเล่นเกมของเพื่อนด้วยนะครับ นั่นคือเมาส์ saru MXB1 และแผ่นรองเมาส์ DMX1 นั่นเอง ตัวเมาส์เนี่ยจะเป็นแบบสีขาว clean ทรงสมมาตร ขนาดเล็ก น้ำหนักเพียงแค่ 58 กรัมเท่านั้น เอาไปใช้จัดโต๊ะคุมธีมกับคีย์บอร์ดของ saru ก็เข้ากันมากๆ รองรับ 4,000 Hz polling rate และใช้เซ็นเซอร์ PixArt 3395 เลย ฉะนั้นใครสายเกมจะพลาดไม่ได้เลยที่จะอัปเกรดมาเป็นเมาส์ที่สเปคดีขนาดนี้ รวมไปถึงแผ่นรองเมาส์เนี่ยก็มีขนาด 45 x 45 เซนติเมตร เป็นลาย saru แฮมสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะครับ ใช้งานกับเมาส์ขาว clean เนี่ยบอกเลยว่าเข้ากันสุดๆ หรือใช้กับโต๊ะคอมสีไหนเนี่ยก็เข้ากันได้หมดเลย และนี่คือคร่าวๆของไอเทมจาก SARU Space ที่มีวางจำหน่ายตอนนี้นะครับ ใกล้จะเริ่มปีใหม่ก็ถึงเวลาที่จะได้อัปเกรด gadget ที่มีกันอยู่แล้ว ตอนนี้เนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางออนไลน์ของ Official เลย รวมไปถึงร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะครับ ยังไงก็ Merry Christmas กันนะครับทุกคน แล้วก็สวัสดีปีใหม่ 2568 ล่วงหน้ากับทุกคนด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดเทศกาลปีใหม่ และเป็นปีที่ดีของเพื่อนทุกคนเลย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ